ตักข้าวเหนียวนะครับพอดีคำนะครับ โปะลงไปเลยครับ เนื้อสังขยาก็ตักเขาขึ้นมาประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ
ก็จับ
แล้วก็จับห่อเลยครับ
อันนี้เราก็อันนี้ไป
ขั้นตอนแรกนะครับนำข้าวเหนียวมาล้างน้ำก่อนนะครับเพื่อนๆหนึ่งน้ำนะครับ ซาวน้ำนะครับหนึ่งน้ำ
แกว่งแกว่งถูถู
ข้าวเหนียวห้าร้อยกรัมนะครับอันนี้ก็น้ำที่สองนะครับแล้วก็แกว่งด้วยสารส้มนะครับสารส้มหนึ่งก้อนนะครับแกว่งแกว่งถูๆนะครับ
ให้เม็ดข้าวสวย
ให้เม็ดข้าวเหนียวของเราสวยนะครับใสสวยเลยนะครับเพื่อนๆ เราก็แกว่งสารส้มไปแล้วนะครับห้านาทีนะครับเพื่อนๆก็แกว่งถูกับเม็ดข้าวเหนียวนะครับ แล้วเราก็จะแช่สารส้มทิ้งไว้นะครับ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีครับเพื่อนๆอีกยี่สิบนาทีนะครับ มาดูกันนะครับแล้วก็มาล้าง ข้าวเหนียวนะครับอีกสามน้ำนะครับเพื่อนๆอีกยี่สิบนาทีเจอกันครับ เราก็แช่สารส้มนะครับทิ้งไว้กับข้าวเหนียวนะครับครบยี่สิบนาทีนะครับเพื่อนๆขั้นตอนนี้นะครับ ให้ล้างน้ำออกสามน้ำนะครับสารส้มก็ละลายไปบางส่วนนะครับเพื่อนๆก็ใช้ได้อีกหลายทีนะครับ
ล้างสามน้ำก็
ก็ล้างน้ำ อีกสามน้ำครับเพื่อนๆเราก็ล้างข้าวเหนียวครบสามน้ำนะครับน้ำที่สี่นะครับก็แช่ทิ้งไว้เลยครับแช่ข้าวเหนียวทิ้งไว้ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับเพื่อนๆสารส้มนะครับที่เราแช่ข้าวเหนียวนะครับก็จะทำให้เม็ดข้าวเหนียวนั้นใสนะครับเวลานึ่งออกมาจะสวยเลยนะครับ ก็อีกสี่ชั่วโมงเจอครับเพื่อนๆแช่ข้าวเหนียวทิ้งไว้เลยครับ ขั้นตอนนี้นะครับมาทำกะทิมูลข้าวเหนียวสังขยาครับเพื่อนๆ กะทิสองร้อยห้าสิบกรัมน้ำตาลทรายสามร้อยกรัม เกลือหนึ่งช้อนชา แล้วก็คลุกเคล้า ให้เข้ากันนะครับ
คนให้น้ำตาลละลาย
คนให้น้ำตาลละลายนะครับเพื่อนๆ เมื่อเราคนเข้ากันแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับ นำกะทิมูลข้าวเหนียวของเรานะครับไปเคี่ยวไฟอ่อนๆเลยครับเพื่อนๆเพื่อให้น้ำตาลทรายละลายนะครับ ก็นำกะทิมูลข้าวเหนียวของเรานะครับมาเคี่ยวไฟอ่อนๆนะครับเพื่อนๆ ก็คนไปจนกว่าน้ำตาลทรายจะละลายนะครับเป็นเนื้อเดียวกับกะทินะครับเพื่อนๆ เราก็เคี่ยวกะทิมูลข้าวเหนียวนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เคี่ยวไม่ต้องให้แตกมันนะครับเพื่อนๆเคี่ยวพอแต่ว่า เคี่ยวพอให้น้ำตาลทรายละลายนะครับเพื่อนๆไม่ต้องให้เขาแตกมันนะครับ แค่ให้เขาร้อนๆอุ่นๆก็สามารถเอาไปพักไว้ได้นะครับเพื่อจะนำไปมูนกับข้าวเหนียวต่อไปนะครับแล้วก็ เคี่ยวกะทิมูนข้าวเหนียวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยครับเพื่อนๆข้าวเหนียวของเรานะครับก็แช่น้ำครบสี่ชั่วโมงนะครับเพื่อนๆพอเราแช่น้ำครบสี่ชั่วโมงแล้วเราก็นำข้าวเหนียวเรานะครับไปล้างน้ำสะอาดอีกสามน้ำนะครับเพื่อนๆแล้วก็นำมานึ่งนะครับ ก่อนนึ่งแล้วก็ เมื่อเราใส่ข้าวเหนียวลงไปในซึ้งนั้นแล้วก็ทำรูนะครับเพื่อให้ไอ้น้ำระบายขึ้นมานะครับเพื่อนๆเราก็จะนึ่งข้าวเหนียวทิ้งไว้สามสิบนาทีนะครับเพื่อนๆและทุกสิบห้านาทีนะครับให้เรามาเปิดฝาหม้อแล้วก็พลิกด้านข้าวเหนียวนะครับกลับด้านลงไปนะครับแล้วก็นึ่งต่อให้ครบสามสิบนาทีนะครับ อีกสิบห้านาทีเจอครับ ก็ครบสิบห้านาทีนะครับมากลับข้าวเหนียวกันเลยครับเพื่อนๆ เมื่อเรากลับข้าวเหนียวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับก็นึ่งต่ออีกสิบห้านาทีนะครับ ข้าวเหนียวของเราก็นึ่งครบครึ่งชั่วโมงนะครับขั้นตอนต่อไป มามูน ข้าวเหนียวสังขยากันนะครับเพื่อนๆก็นำน้ำกะทินะครับที่เราเคี่ยวไฟอ่อนๆนั่นเองนะครับมาเทใส่ในขณะที่ข้าวเหนียวกำลังร้อนๆเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็คลุกเคล้านะครับ ให้กะทินะครับมูนทั่วกับข้าวเหนียวของเราเลยครับ
มากลับ
เมื่อเราคลุกเคล้ากะทิทั่วข้าวเหนียวนะครับก็ปิดฝาไว้นะครับ สิบห้านาทีนะครับเพื่อให้ข้าวเหนียวมูนกันนะครับแล้วก็ ครบสิบห้านาทีเราก็จะมาเปิดพลิกด้านข้าวเหนียวขึ้นมานะครับ อีกสิบห้านาทีเจอกันครับเพื่อนๆก็ครบสิบห้านาทีครับมากลับด้านข้าวเหนียวมูนของเราเลยครับ มากลับด้านแล้วก็ปิดฝามูนอีกสิบห้านาทีครับเพื่อนๆ เราก็มูนข้าวเหนียวครบสามสิบนาทีแล้วครับเพื่อนๆไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ ครับขั้นตอนนี้มาทำสังขยากันครับเพื่อนๆไข่ไก่ แปดฟองใบเตยหนึ่งมัดนะครับ น้ำตาลมะพร้าวสามร้อยห้าสิบกรัม เกลือหนึ่งช้อนชา กะทิสามร้อยกรัมแล้วก็ขยำคลุกเคล้าให้น้ำตาลปี๊บกับ ไข่ไก่นะครับแล้วก็กะทิเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับเพื่อนๆบีบใบเตยให้หอมฟุ้งเลยนะครับก่อนเราขยำนะครับก็ได้ทำการล้างมือด้วยน้ำสะอาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ เราก็คลุกเคล้าขยำสังขยา เข้ากันนะครับเพื่อนๆ ขั้นตอนต่อไปก็นำเนื้อสังขยาของเรานะครับกรองด้วยผ้าขาวบางนะครับเพื่อให้เนื้อเขาเนียนละเอียดยิ่งขึ้นไปนะครับ แล้วก็กรองเนื้อสังขยาเรานะครับด้วยผ้าขาวบางก็จะเนียนสวยแบบนี้นะครับเพื่อนๆขั้นตอนต่อไป นำเนื้อสังขยาของเรานะครับไปนึ่งกันเลยครับเพื่อน
ไฟอ่อนๆ
ขั้นตอนนี้นะครับ มานึ่ง เนื้อสังขยากันเลยครับเพื่อนๆก็จะใช้เวลาในการนึ่งนะครับสามสิบนาที ถ้าเพื่อนๆอยากได้เนื้อสังขยาที่ฟูๆนะครับก็ให้นึ่งด้วยไฟแรงๆนะครับแต่ถ้าอยากได้เนื้อแน่นๆนะครับก็นึ่งด้วยไฟอ่อนนะครับเพื่อนๆเราจะใช้ระยะเวลาในการนึ่งอยู่ที่สามสิบนาทีนะครับอีกสามสิบนาทีเจอกันครับเพื่อนๆแล้วก็นึ่ง สังขยาของเราเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับก็จะใช้เวลาในการนึ่งอยู่ที่ สี่สิบถึงสี่สิบห้านาทีครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราพักสังขยาเราให้เย็นกันนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับมาทำใบตองนะครับที่จะห่อข้าวเหนียวสังขยานั่นเองนะครับ ก็จะใบตองเราก็จะตัดมาประมาณนี้ครับประมาณสัก สิบห้าเซนนะครับ
ห้านิ้ว
ความยาวก็อยู่ประมาณสองคืบนะครับเพื่อนๆแล้วเราก็จะตัดเราตัดมาปุ๊บเนี่ยครับหลายๆใบอ่ะรวบมาแล้วเราก็ตัดให้ให้เขาเป็น มนๆแบบนี้นะครับ ก็รวบเขาทีเดียวนะครับแล้วก็ตัด รวบหลายๆใบนะครับเพื่อนๆ ก็จะเป็นใบตอง ห่อข้าวเหนียวสังขยาขนาดเล็กนะครับพอดีคำครับเพื่อนๆ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เย็นจะ ก็ตักข้าวเหนียวนะครับพอดีคำนะครับอยู่ที่ หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับถึงสองช้อนโต๊ะก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับกะเกณฑ์เอานะครับ แล้วก็ตามด้วยเนื้อสังขยานะครับ โปะลงไปเลยครับ เนื้อสังขยาก็ตักเขาขึ้นมาประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ
จับ
แล้วก็จับห่อเลยครับ
อันนี้เขาจับแล้วก็จับ แล้วก็ทั้งสองข้างเข้าไป
จับจีบนะครับ ประกบเข้าไปสองข้างนะครับ แล้วก็ พับใบตองลงไปนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ หน้าตาน่ารับทานมากเลยครับเพื่อนๆ ก็มาห่อข้าวเหนียวสังขยากันเลยนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับเมนูข้าวเหนียวสังขยาห่อใบตองของเรานะครับหน้าตาน่ารับประทานมากเลยครับเพื่อนๆเมนูนี้นะครับ ยังเหลือข้าวเหนียวกับสังขยาอีกเยอะเลยนะครับห้าร้อยกรัมสามารถห่อข้าวเหนียวสังขยาได้หลายห่อเลยนะครับเพื่อนๆเมนูนี้เพื่อนๆสามารถทำกินทำขายได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกัน ถ้าเราห่อแบบนี้นะครับเวลาแกะกินก็ง่ายๆเลยครับเพื่อนๆเอาเขาออกมานะครับ ข้างออกก็ กินได้เลยนะครับเพื่อนๆ พอดีคำนะครับ อืม สุดยอดมากครับเมนูนี้เพื่อนๆข้าวเหนียวมูนอร่อย เนื้อสังขยาก็ไม่หวานจนเกินไปนะครับ สามารถไปทำกินทำขายครับเมนูนี้วันนี้ขอตัวไปรับทานก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับสุดยอดมากครับเมนูนี้ข้าวเหนียวสังขยาของเรา